ผมกำลังเป็นห่วงว่าความเชื่อของท่านเหล่านี้เนี่ย ท่านเชื่อในสิ่งที่ ที่ท่านอะไรนะเชื่อฝังหัวเลยอ่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับก็เลยทำให้ มองว่าความขัดแย้งในสภาก็ยังมีอยู่นะครับชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องของสวสสสวกับสวสสกับสสเองก็ตาม นะครับประเด็นที่สามเนี่ย เอ่อภาพเมื่อวานเนี้ยมันเป็นการตอกย้ำว่า จริงๆแล้วเอ่อทุกคนมองว่าสุดท้ายมันจะไปจบอยู่ที่ บิ๊กป้อมจะเป็นนายกใช่ไหมครับอันนั้นก็คงเป็นเพียงข่าวลือละนะครับคงคงพูดชัดเจนว่าเป็นข่าวลือข่าวจริงก็คือก็เป็นความพยายามของเพื่อไทยนะครับซึ่ง การวิเคราะห์ที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายประเด็นที่สี่ฮะผมว่าคนไทยได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ คนเอ่อ ทุกทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดพูดด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อประเทศชาตินะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ อะไรนะรวมกันเพื่อชาติใช่ไหมครับ จัดตั้งจัดตั้งพรรครัฐบาลเพื่อชาติ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นการ อะไรนะ ไม่เคารพ เสียงของประชาชนนะครับทำให้ประเทศชาติเกิดความ ไม่สบายใจว่ากันเถอะเสียหาย ดังนั้นทุกคนอ้างเพื่อชาติหมดเลยแต่คำถามคือน้ำหนักตรงไหนมากกว่ากันนั้นเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ เป็นเหตุผลทางการเมืองและก็เป็นเหตุผลเรื่องของศรัทธาประชาธิปไตยซึ่งซึ่งผมว่าคนไทยต้องเรียนรู้ตรงนี้ไปด้วยกันครับว่า ผมผมอยากจะเรียนแบบนี้ การการเลือกตั้ง นะครับ แล้วสุดท้ายมาเป็นการเลือกเอ่อ รัฐมนตรีเลือกเลือกนายกเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้ประชาชนทั้งประเทศที่เขา อ่า question ก็คือว่า มันมันไม่สอดคล้องกันมันไม่ มันไม่ซิงโครไนซ์กัน ก็เท่ากับว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยอันนี้อันนี้ผมขออนุญาตเถียงนะครับจริงๆแล้วที่ดีที่สุดมันต้องเป็นไปตามเสียงประชาชน แต่ขณะเดียวกันในระหว่างทางเราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งความเป็นประชาธิปไตยมันไม่ได้บอกว่า จะต้องให้พรรคได้พรรครัฐบาลรัฐบาลมาจากประชาชนนะครับแต่ถ้าเกิดเหตุผลของเอ่อการตั้งรัฐบาลนี้มันเป็นเพราะ เอ่อตัวกฎกติกาที่มันเบี่ยงเบน อันนั้นก็คือคงต้องไปแก้กติกาแต่ที่ดีที่สุดที่เป็นไอเดียที่ทุกคนชอบและผมเองผมก็ชอบก็คือว่ามันต้องสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชน นะครับแต่วันนี้ไม่สะท้อนเนี่ย ก็อย่าไปบอกว่ามันไม่สะท้อนแล้วมันไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่แต่ไม่สะท้อนเนื่องจากมันเป็นลักษณะตัวบุคคลกับตัวพรรคการเมืองต่างหากนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับไม่ใช่เพราะเรื่องของประชาธิปไตย